จากปากชมพู่อารยา เปิดใจตอบตรงๆเรื่องดิวอริสราไว้แบบนี้สำหรับประเด็นของดิวอริสราเป็นประเด็นใหญ่ และถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ หลายคนยังคงติดตามความคืบหน้าของคดีมาเก๊า888 หลังสาวดิวแชร์ และประเด็นที่เธอถูกอดีตแฟนทำร้ายร่างกาย ในเวลาที่คบกัน ล่าสุดชมพู่อารยา ซุปตาสาวที่มีผู้จัดการคนเดียวกับดิว ก็ได้เปิดใจตอบเรื่องดิว ถามถึงทราบเรื่องราวของดิวไหม แม่ชมบอกว่า เรื่องดิวตนรู้จักข่าวไม่เคยรู้มาก่อน ส่วนตัวก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับดิว ก็ไม่อยากคอมเมนต์มาก ขอให้กำลังใจ ซึ่งจริงๆแล้วเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าเกิดขึ้นกับใคร ก็ล้วนเป็นบาดแผลให้คนนั้นเสมอ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ